ก็วันนี้นะคะจะพามาพบนะคะกับรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งนะของเพชรยนต์เลยนะคะ Toyota Altis นะคะเป็นสีขาวนะไฟคู่หน้านะเป็นไฟ multi-reflector นะล้อแม็กนะจะเป็นแม็กอลลอยนะจากโรงงานเลยนะแม็กขนาด 16 นิ้ว คันนี้นะมีในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้แล้วนะ2จุดด้วยกันนะเครื่องยนต์สวยนะสะอาดไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มด้วยนะลูกค้าสามารถรับรถออกไปเนี่ยขับใช้งานได้เลยนะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอั้มนะคะที่บริษัทเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะวันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สาขา2นะตั้งอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยนะคะบนถนนเสรีไทยฝั่งมุ่งหน้าเข้าสี่แยกมีนบุรีนะคะก็วันนี้นะคะจะพามาพบนะคะกับรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งนะของเพชรยนต์เลยนะคะ Toyota Altis นะคะเป็นสีขาวนะซึ่งหายากมากๆนะลูกค้าหลายๆท่านนะตามหา Toyota Altis สีขาวนะตอนนี้นะเรามีนะสต็อก อยู่ประมาณ 4-5 คันนะวันนี้พามาชมคันนี้กันก่อนนะเป็น Toyota Altis นะ รุ่น 1.8e นะ 1.8e ก็เป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะสีขาวแบบนี้เลยนะ ตัวนี้เป็นโฉมปี 2015 นะตัวของกระจังหน้านะจะมี 3 แถบแบบนี้เลยนะเป็นโครเมียมนะในส่วนของไฟคู่หน้านะจะเป็นไฟขออภัยค่ะเป็นไฟ multi-reflector นะ ด้านล่างนะจะมีไฟ ตัดหมอกคู่หน้านะตกแต่งด้วยโครเมียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะในส่วนของโคมไฟหน้านะก็จะมีไฟเลี้ยวนะติดตั้งมาในโคมเดียวกันเรียบร้อยเลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคันนี้เป็นสีขาวนะหายากนะสำหรับในส่วนของล้อแม็กนะจะเป็นแม็กอลลอยนะจากโรงงานเลยนะตัวนี้ซีรีส์ยางนะอยู่ที่ 205/55 R16 นะแม็กขนาด 16 นิ้วนะตัวนี้เป็นยางมิชลินนะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะก็สวยๆแบบนี้เลยนะเครื่องยนต์นะคะเป็น Dual VVTi นะตัวของกระจกมองข้างนะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะมีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้ในโคมเรียบร้อยแล้วนะ เป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะ สำหรับคันนี้นะคะลูกค้ายังจะได้ในส่วนของกันสาดนะติดตั้งมาให้ หน้าต่างทั้ง4บานเลยนะคะแล้วก็ตัวมือจับนะจะเป็นโครเมียม นะมีติดตั้งตัวกันรอยนะเวลาเปิดประตูนะติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ สำหรับในส่วนของด้านท้ายนะคะคันนี้นะคะ Altis ปี 2015 ตัวไฟเบรกนะลูกค้าจะได้ไฟเบรกแบบ LED แล้วนะคะรุ่นนี้นะโลโก้นะคะ Toyota Altis นะรุ่น 1.8e นะคะ คันนี้นะมีในส่วนของ เซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้แล้วนะ2จุดด้วยกันนะ สีสวยแบบนี้นะแล้วก็บอกเลยนะคะว่าคันนี้นะฟิล์มรอบคันนะคะมีมาให้เรียบร้อยเลยนะเป็นฟิล์มประหลอดแบบนี้ด้วยนะลูกค้าได้ไปเนี่ยไม่ต้องไปติดเพิ่มแล้วนะเอาไปนี่ขับใช้งานได้เลยสภาพสวยๆแบบนี้นะเดี๋ยวเราเปิดให้ชมนะในส่วนของภายในห้องเก็บสัมภาระกันนะ สำหรับภายในนะคะตัวนี้นะมีถาดรองนะขึ้นรูปของ Aeroglass นะใส่ไว้ให้ด้วยนะปกติจะไม่มีนะอันนี้ใส่ให้เพิ่มนะ ตัวของ ที่เก็บสัมภาระนะคะก็มีขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะคะ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางนะได้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูตัวของอุปกรณ์กันนิดนึงนะ ตัวถาดขึ้นรูปของ Aeroglass นี่ค่อนข้างดีเลยนะคะมีความนิ่ม ในส่วนของยางอะไหล่นะถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆนะคะเรามีให้ครบนะ ตัวของซีลนะเดิมๆจากโรงงานนะซีลสีไข่ไก่แบบนี้นะรถไม่มีถูกชนแน่นอนนะคะไม่เกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะแล้วก็จุดสังเกตนะอีกจุดหนึ่งนะก็คือหัวน็อต ไม่มีการถูกไขนะหัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะคะตัวรีซิตต่างๆเนี่ยยังคงเรียงตัวกันสวยนะไม่มีการถูกแก้ไขนะอันนี้รถเรานะคะรับประกันตัวในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะไม่มีกลับสีนะเล่มไม่ชำรุดสูญหายนะทางเพชรยนต์เราการันตีรถให้นะคะเดี๋ยวพาไปชมนะคะในส่วนของห้องโดยสารภายในกันบ้าง สำหรับในส่วนของห้องโดยสารภายในนะตัวแผงประตูนะคะจะเป็นสีดำนะคะตัดด้วยสีเบจนะคะแล้วก็เดินเส้นนะคะด้วยสีเงินเมทัลลิกแบบนี้นะให้ดูความสวยของคันนี้นิดนึงนะ เพจนะเพจกันรอยนะคะตัวนี้ยังไม่ได้แกะไอตัวพลาสติกกันรอยออกเลยนะใหม่มากๆนะ สำหรับหัวน็อตต่างๆโครงสร้างเดิมๆนะคะไม่มีการถอดไม่มีการไขนะฝา ประตูเดิมนะภายในนะจะเป็นตัวของเบาะผ้านะเบาะผ้าสีเบจแบบนี้ นะบอกเลยว่าเบาะผ้าเนี่ยนั่งสบายนะไม่อมความร้อน นะเบาะนุ่มเลยนะคะ จะให้อารมณ์ที่แตกต่างนะจากเบาะหนังนะเดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้ากันนะคะ สำหรับในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้านะคะตัวแผงประตูนะก็เป็นสีดำนะตกแต่งด้วยสีเบจแบบนี้ นะตัดด้วยสีเงินเมทัลลิกนะก็กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะฝั่งคนขับนะจะเป็นปุ่มกดแบบออโต้นะระบบเซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกนะมีให้นะคะตัวของกระจกมองข้างนะปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแล้วนะคะ ให้ดูนะคะในส่วนของตัวโครงสร้างกันนิดนึง นะ สวยๆแบบนี้นะตัวของสครับเพจเนี่ยบอกเลยว่าริ้วรอยเนี่ยน้อยมากนะนี่สภาพเดิมๆนะหัวน็อตไม่มีการไขสภาพเบาะนะบอกเลยว่าสภาพดีมากๆนะคะสำหรับในส่วนของตัวพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะแบบ3ก้านนะเป็นมัลติฟังก์ชัน นะ ตัวนี้นะสตาร์ทรถให้ชมกันนิดนึงนะเลขไมล์นะจะอยู่ที่ 112,000ขออภัยค่ะ 111,248 กิโลเมตรนะให้ดูนะคะความใหม่นะคะของรถคันนี้นะสภาพสวยมากๆนะตัวของเบาะผ้านะสภาพดีนะ ไม่มีขาดนะไม่มียุ่ยนะ สะอาดสะอ้านนะ แล้วก็ตัวของ เครื่องเสียงนะคะจะเป็นส่วนของ CD AM FM นะคะมีช่องเชื่อมต่อ AUX และ USB ให้นะคะสามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้นะคะในส่วนของ Air นะคะก็จะเป็นระบบแมนนวลนะคะเป็นมือปรับหมุนนะคะในส่วนของคอนโซลกลางนะคะมีสวิตช์นะคะเปิดตัวไฟตัดหมอก ด้านล่างนะคะแล้วก็ power outlet นะมีให้ นะคันนี้ได้เกียร์ออโต้แบบ7 สปีดนะคะเป็นเกียร์ CVT นะในส่วนของคอนโซลกลางนะคะจะมีช่องวางแก้วน้ำให้ ตัวพนักวางแขนนะคะเป็นผ้านะคะแล้วก็บุนิ่มๆแบบนี้เลยนะคะสามารถเปิดขึ้นมาเป็นกล่องเก็บของนะเป็น2ชั้นด้วยนะคะ ด้านบนนะคะสามารถวางของเล็กๆน้อยๆได้นะคันนี้นะถือว่า สภาพสวยนะตัวของไฟเนี่ยเจ้าของเดิมไปเปลี่ยนเป็น LED มาให้แล้วนะค่อนข้างสว่างเลยนะคะก็สภาพเดิมแบบนี้นะคะโครงสร้างเดิมๆนะเป็นรถที่ ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะค่อนข้างจะมีความทนนะคะลูกค้าก็เลยตามหากันค่อนข้างเยอะนะแล้วก็บอกเลยว่าสีขาวเนี่ยไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะสำหรับคันนี้นะราคานะคะจะอยู่ที่ 410,000 บาทนะกับเลขไมล์อยู่ที่ 111,000 กิโลเมตรนะเป็นสีขาวรุ่น 1.8e นะคันนี้นะลูกค้าสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์นะออกรถได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินด้วยนะแล้วก็ผ่อนนะเพียงเดือนละประมาณ 8,000 บาทเท่านั้นนะคะสามารถผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดด้วยนะอยากสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมนะโทรสอบถามกันเข้ามาได้นะที่เบอร์ 0888947474 นะอั้มเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะเดี๋ยวอ้ำพาไปชมนะในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้านะแล้วก็ห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะมาชมในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะตัวฝากระโปรงนะคะสติกเกอร์นะคะ ซีลนะคะจากโรงงานนะอยู่ในสภาพเดิมนะคะหัวน็อตไม่เคยถูกไขนะคะโลโก้นะของ Toyota นะคะยังอยู่นะเป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานแน่นอนนะคะแก้มซ้ายแก้มขวานะคะคานหน้าเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ตัวห้องเครื่องเองนะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะเครื่องยนต์สวยนะสะอาดไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มด้วยนะตัวนี้เราเช็คแล้วนะคะตัวของน้ำมันเครื่องต่างๆนะของเหลวในระบบเนี่ยเราถ่ายออกให้นะเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถรับรถออกไปเนี่ยขับใช้งานได้เลยนะ สนใจนะสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้นะสำหรับคันนี้นะเข้ามาทดลองขับกันได้เลยนะที่เบอร์ 0888947474 นะคะเดี๋ยวเราทิ้งตัวของเบอร์ ID Line ไว้ให้ด้วยนะคะก็สอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้นะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามช่องนะคะอั้มรถมือสองมีนบุรี นะจะได้ไม่พลาดรีวิวรถสวยๆนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะเวลามีคลิปใหม่ๆขึ้นมาอัปเดตนะมีรถเข้าใหม่นะจะได้ไม่พลาดกันนะแล้วก็ฝากนะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ